ในการเดินทางไม่ใช่แค่เราขับรถบนถนนไปที่ไกลๆ ไปที่ที่เราชอบ แต่อย่าลืมว่าเรายังมีการเดินทางของชีวิตเราอยู่ เรื่องราวในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ มันยังคงมีหลายๆสถานที่ที่ผมอยากจะไป ที่ที่เคยไปในวัยเด็ก และตอนนั้นมันสนุกมากๆเลย มีความสุขแบบไม่ต้องคิดมาก ผมอยากจะมีความรู้สึกแบบนั้นอีกจัง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ทะเล หาดทรายเม็ดแรกไม่ใช่สถานที่ในวัยเด็กที่ผมเคยมา แต่จะเป็นความอยากในตอนนี้ที่ผมอยากจะมาก็แค่นั้น มันคงมีไม่กี่ที่หรอกที่เราสามารถขับรถคู่ใจโลดแล่นไปในหาดทรายแบบนี้ได้
โอ้ยโคตรสวย โคตรดี
หรือเขาอาจไม่ให้เราขับก็ได้ อันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ความสวยงามที่นี่ทำให้ผมห้ามใจไม่ได้จริงๆ มานานแค่ไหนแล้วที่ผมไม่ได้มาทะเลแบบจริงจัง สัมผัสน้ำทะเลที่เย็นฉ่ำ ขับรถโลดแล่นบนหาดทราย และเก็บความรู้สึกเก่าๆ ที่เราเคยสนุกกับการมาทะเล
ไปที่ต่อไปกันต่อ Let's go
ผมได้เดินทางมาที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์กับอากาศที่ร้อนมากๆ ผมคิดว่าคงไม่มีใครออกจากบ้านมาแน่ในเวลาแบบนี้ แต่สำหรับผมการขับรถตากแดดลุยฝนมันเป็นความสนุกของผมไปแล้วจริงๆ
โอเคก็ ตอนนี้ก็จอดรถอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากเข้ามาก็ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะก็ ไม่ลึกมากนะครับขับเข้ามาก็เจอเลย ประมาณ โล2 โล ไม่เหมือนที่อื่นๆนะก็ขับเข้าลึกหน่อย อันนี้มันเหมือนติดกับถนนเส้นหลักอะไรพวกนี้ก็เข้าง่ายหน่อย แล้วก็ ผมถามเจ้าหน้าที่นะเมื่อกี้ รู้สึกว่าเวลานี้ประมาณ บ่ายสอง บ่ายสามแล้ว เขาบอกผมไม่สามารถขึ้นไป จุดสูงสุดได้ ได้แค่ ตรงไหนวะ ศาลแม่นางพัน นั่นแหละ ได้แค่ตรงนั้น ที่นี่ก็จะเป็นบันไดนะครับ เป็นปกติเลย เหมือนหลายๆที่ ครับก็ <laughs> เอาอีกแล้วนะจ๊ะ ไปเดินกันต่อ โอเค ก็เดินมาหน่อยเดียวนะครับ ก็มาถึงศาลเจ้าแม่ นะฮะ ก็อย่างที่เขาบอก อันนี้จุดแรกที่เราจะเห็น แล้วก็อีกจุดหนึ่งน่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้ว แล้วก็จุดอื่นก็ไม่สามารถไปได้แล้ว เพราะว่า4 โมงเขาปิดแล้ว เจ้าหน้าที่เขาไม่อยู่ โอเค ก็ประมาณนี้เลยฮะศาลเจ้าแม่ ก็จะดูแบบ เห็นไหมในซอกเขาแล้วพวกนี้ ก็ดีเหมือนกันนะครับที่นี่ เหมือนว่าจะเป็นแบบ เขาก็ติดกับเขาติดป่าเลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ดูดิ โอ้ดี อ่ะ ดูเต็มๆ ใช้ได้อยู่เหมือนกัน ไม่ยากเลยนะ ตรงนี้การเดิน รู้สึกว่าจะง่าย แต่ระยะทาง มีจุด 2-3 จุดมั้งที่เขาบอกเมื่อกี้ ก็เป็นระยะทางที่ไกลมากๆ แต่ไม่ทันแล้วเวลาอย่างที่บอก โอเค นี่ ใช้ได้อยู่เว้ย <laughs> โคตรดี ที่ผมมาที่นี่ก็อาจจะเป็นเพราะ นี่ไงน่าจะเป็นจุดเนี้ยที่ผมเห็น มันเป็นช่องเขาเห็นไหมกลมๆนะฮะตรงนี้เอง ที่ผมอยากจะมานะ เพราะว่ามัน ก็แปลกอะ มีแบบเป็นช่องแล้วก็เป็นทางเดิน ดูแบบอันซีนสำหรับผมไหม ดีจัง โอเคครับก็ <coughs> เอามาสักพักหนึ่ง ไม่กี่โลนะครับ ก็มาถึงชายหาดชะอำ ก็ แค่นี้ครับทะเล ไม่มีอะไร แต่ก็รู้สึกดีนะ ได้เห็นอะไรที่มันแบบ ลิบหูลิบตา ดูแบบสบายตาดิ ไม่มีอะไรมาบัง ไม่มีอะไรมาปิดกั้น
ชะอำเป็นที่แรกในวัยเด็กที่ผมได้มาเที่ยว ได้เห็นหาดทรายที่นี่ ผมเองก็นึกถึงภาพเก่าๆในวัยเด็ก พอรถจอด ผมเองก็วิ่งพรวดลงน้ำทะเลทันที มันมีความสุขแบบไม่ต้องคิดมากเลย แต่ความสุขในวัยนี้ มันเหมือนว่ามีความสุขในคนละแบบ เรียบๆง่ายๆ ต้องการความสบายใจซะมากกว่า ผมพูดเหมือนผมเป็นคนแก่มากๆ แต่ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆ หลังจากนั้นผมเองก็หาข้าวกิน หาที่นอน พักผ่อนเก็บแรงไว้วันต่อไป ตั้งแต่ที่ผมได้ออกเดินทางไปหลายๆที่ ไม่เคยจะสัมผัสที่นอนนุ่มๆ แอร์เย็นๆแบบนี้เลย คงจะเป็นการนอนที่สบายที่สุดของผมแล้ว ผมอาบน้ำและเก็บของเพื่อที่จะเช็คเอาท์ ออกไปชมหาดชะอำในยามเช้า การเดินทางในครั้งนี้ไม่มีความตื่นเต้นอะไรให้สัมผัส มีแต่ความรู้สึกเก่าๆที่ผมยังจำมันได้ในวัยเด็ก กับหาดทรายและทะเล ที่ผมเคยมีความสุขกับมันแบบไม่ต้องคิดมาก สนุกกับมันแบบไม่มีความทุกข์ผสม การรับบรรยากาศเก่าๆในอดีตเข้ามาในหัวบ้าง มันคงจะดีสำหรับผมนะ ที่จะได้ลืมเรื่องราวในปัจจุบันและอนาคตที่กำลังเกิดขึ้น ที่มันมีแต่ความวุ่นวายและความคิดมากอยู่เต็มไปหมด เหมือนใช้ชีวิตอยู่บนเส้นด้ายยังไงอย่างนั้น ไม่เหมือนกับตอนเด็กที่เราทำอะไรทุกคนก็ให้อภัย เราจะไปที่ไหนพ่อแม่ก็พาไป ที่จริงแล้วในตอนนี้ผมเองก็ได้รับแต่ความรู้สึกนั้น แต่ไม่สามารถกลับไปทำแบบนั้นได้อีก ถ้าพูดถึงวัยนี้ของผม การต้องการความท้าทายและความตื่นเต้นมันน้อยลงไปมาก แต่สิ่งที่มากขึ้นก็คือการจะทำอะไรแล้วที่เรารู้สึกว่ามันสบายใจกับเรา เราจะทำแบบไม่คิดเลยด้วยซ้ำ โดยที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปกับเราด้วย บางสิ่งบางอย่างในอดีตควรจะรับมาแต่ความรู้สึก แล้วใช้ความรู้สึกพวกนั้นเติมแต่งให้ปัจจุบันเรามีความสุขมากที่สุดก็พอ ไว้เจอกันในการเดินทางหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม